จะได้ไม่พลาดโอกาสนี้มาร่วมบุญกันแม้แต่สตางค์ก้นกระเป๋า จะเป็นปัจจัยที่พ่อค้าแม่ขายก่อนให้
ถ่ายแม่ค้าไม่สวยเลยพี่
เราก็มาร่วมบุญกันเถิด
แม่ค้าไม่สวยเลย
ใครหนอ ท่านใดหนอที่จะมา
ไม่ไม่ค่อยคนไม่ค่อยปรุงกินง่าย
จำนอง เจ้าภาพ เชิญเชิญคุณโยมผู้ใจแก้วมาร้อยดวงใจช่วยกันเถิดมาจองเป็นเจ้าภาพร่วมกัน หนึ่งร้อยบาทเราร่วมแรงร่วมใจกัน
แซว แซวลูกค้า ถ่ายแม่ค้าไม่สวยเลย
เท่า พอจะช่วยได้
งานนี้เป็นเรื่องแล้วสิ
มาร้อยดวงจิต
นะ
กันเถิดนะ เราร่วมแรงร่วมใจกันเถิด
ได้เรื่องไหมวันเนี้ยคุณค่ะ
ใคร ใครหนอ ท่านใดหนอที่จะมาเป็นเจตจำนงจองเป็นเจ้าภาพ เชิญเชิญคุณโยมผู้ใจแก้วหนึ่งร้อยบาทลำดับที่สามสิบและสามสิบเอ็ดที่รอเจ้าภาพอยู่จากโน้น มาร่วมแรงร่วมใจกันเถิดนะใคร ใครหนอ ท่านใดหนอที่จะมาเป็นเจตจำนงจองเป็นเจ้าภาพ เชิญเชิญคุณโยมผู้ชายชาย มาร่วมแรงร่วมใจกันเถิดเท่าที่โยมพอจะช่วยได้แต่วันนี้โยมผู้ใจแก้วหนึ่งร้อยบาทลำดับที่สามสิบและสามสิบเอ็ดที่รอเจ้าภาพอยู่จากโน้นช่วยหน่อยเถิดนะใคร หนอใครหนอ
เอาใหม่เอาใหม่
ท่านใดหนอที่จะมาเป็นเจตจำนงเป็นเจ้าภาพเชิญจากโยมผู้ใจแก้วมาช่วยกันเถิด
อ่ะพี่ออสขอโต๊ะแปดคุณค่ะ เอาละงานนี้คนถ่ายไม่ได้กินแล้ว
เพื่อ ช่วยกันสร้างอาคารพยาบาล
ตอนนั้นก็ไปเดือนเมษา ปีนี้เองครับนะฮะ ก็น่าเสียดายนะครับในใน คืนที่ไปคืนนั้น จะไม่เห็นไอศกรีมลอยฟ้านะครับเจ้าต้นตำรับนะฮะ คนแก่ๆนะครับ ก็ ไม่สบายครับต่อมาก็เสียชีวิตนะครับผมได้ข่าวนะครับว่าเสียชีวิต ทุกครั้งที่ผมไปผมก็จะแวะไปกินไอศกรีมไอศกรีมลอยฟ้าเจ้านี้นะครับ บางทีเขาก็โยนให้ผมรับนะครับ
นะ
ตอนนี้เราก็มี
ร้อยบาท
เอ่อจากที่เราก็กินเย็นตาโฟนะครับ
ลำดับที่สามห้าสาม
ก็มีอันนี้ก็แถมให้
ที่รอเจ้าภาพอยู่นะ
เอากลับบ้าน ใช่ป่ะ ไม่ใช่เหรอ
ใครหนอ
ใช่เขาให้กระดกกินตรงนี้เลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ตลาดเอ่อ
เชิญ โยมผู้ใจแก้ว
กลางคืน
ฉลางภูเก็ตเหรอไม่ใช่ใช่ไหม ตลาดกลางคืนของที่ไหนครับ
ตลาดกลางคืนองค์พระค่ะหน้าองค์พระ
ตลาดโต้รุ่งนะฮะก็
เชิญนะ
มา
เราร่วม
โชว์แฟชั่นเรโทร
ย้อนวันวาน
ย้อนวันวานนะครับ
สาธุนะ โยมก็
เพลงสาบานสี่นิ้ว
ก็มาร่วมใจช่วยกัน
กวาดพื้นเข้าครับ
มาโยม ไปไป
ไปดูนะครับ
รวยทรัพย์จด
ว่า นุ่งขาบานเดินเป็นยังไง
รวยทรัพย์
มันเย็น
เข้าแหวนนะ
ฉ่ำ
เหงื่อนี่ไหลติ๊กติ๊กติ๊ก
จาก สามห้าสามหก หนึ่งร้อยสามสิบ สามห้ามาร่วมกัน
หากมีโอกาสก็ลองแวะมาเที่ยวนะครับที่ตลาดโต้รุ่งหน้าองค์พระ จังหวัดนครปฐมครับสมัยก่อนจะอยู่ด้านหน้าองค์พระเลยครับนะ ด้านหน้าเลยหน้าพระร่วงเลยนะครับอยู่ทางขวามือนะครับ ต่อตอนหลังเขาก็ย้ายไปอยู่อีกมุมหนึ่งนะครับเพื่อความสวยงามของพระร่วง
ใจกันเถิดนะ เท่าที่คุณโยมพอจะร่วมบุญได้คงจะ ถ้าถูกก็อย่าลืมมหาสหัสนะ จากเจริญพรเจ้าโยม
หนูจะล้มหัวแตก
บุญรักษานะเราร่วมแรงร่วมใจกันเถิดใคร ใครหนอ ท่านใดหนอที่จะมาที่เจ็ดจำนวนจองเป็นเจ้าภาพหนึ่งร้อยบาทที่สามเก้าและสี่สิบมาช่วยกันเถิดนะ
ตลาดองค์พระ ตลาดโต้รุ่งพระปฐมเจดีย์นะครับ ผมมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะฮะเพราะในตอนนั้นผมเรียนอยู่ที่วิทยาลัยครูนครปฐมนะฮะ กลางคืนผมก็จะมาเที่ยวที่นี่เป็นประจำแล้วก็มากินไอติมลอยฟ้าด้วยนะครับครั้งแรกๆเลย
ใครหนอ ท่านใดหนอที่จะมาที่จิตจำนงจองเป็นเจ้าภาพ เชิญเถิดโยมผู้ใจเมตตานะ มาร้อยดวงช่วยกันจับหน่อยเถิดหนึ่งร้อยบาทที่สามเก้าจากขออนุโมทนาสาธุ ให้คุณโยมจงสุขกายสบายจิต รวยทรัพย์รวยบริวารสุขภาพแข็งแรงเถิดสาธุจากคุณโยม นำบุญรักษานะให้โยมรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปจากคุณโยม หนึ่งร้อยบาทลำดับที่สี่สิบและสี่สิบเอ็ดเราร่วมแรงร่วมใจกันเถิดขอแรงใจโยมผู้ใจเมตตานะ มาร้อยดวง
เดินไปสักพักหนึ่งนะครับก็ มีคนบอกว่าแดงใบเล่ครับแม่แดงใบเล่มาเที่ยวโอ้ว้าวแดงใบเล่ครับ <laughs> เขาว่าผมเป็นแดงใบเล่นะครับว้าว
โยมที่ช่วยกันเถิดเท่าที่โยมพอจะร่วมบุญได้แต่บัดนี้ใคร หนอ ใครหนอ ครอบครัวใดหนอที่จะมาแจ้งเจตจำนงจองเป็นเจ้าภาพ
คล้ายๆแดงใบเล่
เชิญเถิดนะเราร่วมแรงร่วมใจกันเถิดเท่าที่โยมพอจะร่วมบุญได้
ป๊าป๊า แฟนคลับบอกว่าคล้ายๆแดงใบเล่
เรามีโอกาสพบประสบเจอแล้วมาร่วมบุญกันเถิดนะเท่าที่โยมพอจะช่วยได้
ผู้ชายคนนั้นเขาบอกคล้ายๆแดงใบเล่
นะเราร่วมแรงร่วมใจกันเถิดใคร หนอใครหนอ
ป้า เขามองป้าแล้วเขาก็อ่านเป็นเบาเขาบอกคล้ายๆแดงใบเล่
ครอบครัวใดหนอที่มีใจเมตตานะ มาร้อยดวงจิตช่วยกันเถิดมาจองเป็นเจ้าภาพวัสดุก่อสร้างร่วมกัน
อีกกลุ่มก็ทัก เอออีกกลุ่มก็ทักอ๋อฟิลิปมายากล
ปีดำเป๊ปซี่
โยม เชิญเถิดนะ
แดง
มาร่วมแรงร่วมใจกันเถิดใครหน
แดงใบเล่ ป้า
ไม่บอกเขาหลับฟิลิปมายากล
อใครหนอ ท่านใดหนอที่จะมาจองเป็นเจ้าภาพ
ไม่ได้บอก เดินไปบอกเขาไหม
หนึ่งร้อยบาทก็เป็นเจ้าภาพวัสดุก่อสร้างได้แล้วแต่เจ้าภาพเตียงพยาบาล
ไม่ใช่สิ เขาซูมมาตรงนี้
ลืมไปเลยนะ
ก็อยากจะบอกว่าสาวนครปฐมสวยนะครับ ส่วนมากแล้วสาวที่นี่จะสวยสวยจริงๆครับ ก็จะมีงานองค์พระนะครับล้อมรอบทุกปีที่เขาจัดนะครับผมก็จะมา มาแทบทุกปี นะครับ
<laughs> ป้า เอา นำเข้าหน่อย
วันนั้นยาย วันนั้นยายซื้อลอตเตอรี่แผงนี้
มันเป็นเป็นจังหวัดที่ที่ผมผูกพันอ่ะผมรู้สึกผม ผมชอบชอบนครปฐมนะครับ ก็เป็น จังหวัดที่ผมชอบมานะครับมาทุกครั้งที่นี่ผมก็จะมีความสุขอิ่มเอมใจนะครับเพราะว่ามีนะครับความรู้สึกดีๆนะครับ จากจังหวัดนี้นะครับ หลายสิ่งหลายอย่างดีนะครับที่ผมได้เรียนรู้
ท่านใดหนอที่จะมาแจ้งเจตจำนงจองเป็นเจ้าภาพ เชิญเถิดโยมอนุโมทนานะ มาร้อยดวง
เอ้า เจอกัน
กันเถิด เท่าที่โยม โมทนา ร่วมกันนะ กับกองการกุศล วัสดุก่อสร้างเราร่วมแรงร่วมใจกันเถิดหนึ่งร้อยบาทลำดับที่
ลายตามอง
ครับก็เป็นการแต่งแฟชั่นย้อนยุคเรโทรนะฮะ ขาบาน สิบสี่ นิ้วนะครับสมัยปี สองพันห้าร้อย สิบแปด สิบเก้า ผมก็ใส่มานะครับมาเดินเล่นที่ พระปฐมเจดีย์นี่นะครับนะฮะรูปถ่ายเก่าๆผมยังมีอยู่เลยครับขาบานแบบนี้เลยครับนะฮะก็ย้อนยุคกลับมาเดินที่นี่อีกครั้งหนึ่งครับ
เจริญพรจ้า ผู้รักษานะโยมนะ ขออนุโมทนา
บินไปไปที่
ไม่ใช่ปีที่แล้วปีก่อน
ป๊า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 จะเหมาอะไรจ๊ะ
เท่าที่โยมพอระวัง
จะไปซื้อฝากคุณแม่นี่แหละเพิ่งกลับมาจากป่าละอู
เหรอ
อ๋อ
นะ
เท่าที่
ไปป่าละอูมาเหรอโอ้บ้านใกล้เรือนเคียงกัน
ใช่
ได้แล้วสี่
พี่ฟิลิป
อยู่ที่นู่นเราไม่เจอกันเจอ
ใช่
เสียก็เหนื่อย
ตังค์ก็น้อย
โอ้
อืม
เราเราเกรงใจ
หล่อมีแต่หล่อขึ้นนะฝน
เราร่วมแรงร่วมใจกันนะโยม
ไม่มี
ขอแรงใจโยมผู้ใจแก้ว
เสียเสียใหญ่เสีย
จะจะจะ
พวกผมบอกว่ารวยยิ่งยิ่งขึ้นไป เจริญพรนะเจ้าภาพเตียงพยาบาลแก้ของสุข น่าอนุโมทนาโยมผู้ใจแก้วทางทอง มาร้อยดวงใจช่วยเป็นเจ้าภาพ ขอ มาจากกรุงเทพมหานครนะ กรุงเทพมหานคร อมรรัตน
ต้องขอบคุณทรงผมสวยๆวันนั้นนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับทรงผมสวยๆวันนั้นนะครับจาก อาจารย์แต้วนะครับ วันนั้นอาจารย์แต้วก็ไปด้วยนะครับ ก็ตัดผมให้ผมนะครับคอสตูมก็ ป้าอ้วนนะครับผู้จัดการนางฟ้ามายากลก็เป็นคนดูแลเรื่องคอสตูมนะครับส่วนไกด์นำเที่ยวก็ได้แก่นะครับ ฮันนี่นางฟ้ามายากลสาวสวยฮันนี่นางฟ้ามายากลนะครับ
เรา เราเนาะ ท่านใดหนอที่จะมาร่วมเป็นจับจองเป็นเจ้าภาพ เชิญเถิดโยมผู้ใจแก้ว มาร่วมแรงร่วมใจกันเถิดเท่าที่โยมพอจะช่วยได้ขอแรงแต่โยมผู้ใจเมตตานะ
ป้า เมื่อกี้
มาร้อยดวงใจช่วยกันเถิดเท่าที่โยมพอ
ซื้อหวยให้แบงค์พัน ใช่เหรอ
ก็ตอนนั้นสิบบาท
จะร่วมบุญได้แต่วันนี้
เท่าไหร่
ก็ตอนนั้นสิบ
พรุ่งนี้
ก็มันห้าร้อยไม่ใช่เหรอ
ใจร้อน
เนี่ย ไหน
ครอบครัวในหนอที่เมตตานะจบนะกับกองการกุศลงานใหญ่
ห้าร้อยเก้าสิบ อ๋อมีเก้าใบเหรอ
สร้างอาคารพยาบาล
เก้า
อ๋อเก้าใบอ๋อ
ให้แก่โรงเรียนใน
สิบใบ
สิบ
สิบใบ
เขตพระ
ใบแต่ของหนูของหนูมันแค่ของหนูเก้าสิบที่ของป้าร้อยหนึ่ง
ถูกแล้ว
ช่วยกันนะโยม
อ๋อหนูป้าซื้อตั้งสิบใบอ่ะ
นับ
มันติดขึ้นมา
โยม
เธอเหรอ
บุญกัน
นั่นแหละ
หนึ่งร้อยบาท รอสายตาแต่โยมผู้ใจเมตตานะ
ชัดไหม
มาช่วยกันหน่อยนะ
ค่ะ
หนึ่งร้อยบาทสำหรับที่
โอเค
สี่สี่และสี่
เป็นไงครับสนุกไหมครับวันนี้มาเที่ยวแฟชั่นเรโทรแบบนี้ นะครับใส่เที่ยวเลยนะครับว้าว
ครอบครัวในหนอ
สุดยอดจริง
จองเป็นเจ้าภาพ
ตัวนี้มองแล้วมองอีก
แก้ว เป็นเจ้าภาพวัสดุก่อสร้างหนึ่งร้อยบา โดยเฉพาะ เวลา ถามว่าหาของอาหาร
จัดเลี้ยงก็อย่าลืมเรียกนางฟ้ามายากลครับฮันนี่นำทีมเลยนะครับ ครับฟิลิปลาไปก่อนครับ ก็พบกัน โอกาสหน้านะครับวันนี้กราบลาไปก่อนครับกราบสวัสดีครับแฟนคลับทุกท่านครับมีความสุขทุกคนนะครับรอดพ้นจากโควิดนะครับเย้
ก็จะร่วม
แฟนคลับบอกว่าคล้ายๆแดงใบเล่
พบประสบเจอแล้ว มาร่วม ก็ก็จะร่วม
จัดเลี้ยงก็อย่าลืมเรียกนางฟ้ามายากลครับฮันนี่นำทีมเลยนะครับ ครับฟิลิปลาไปก่อนครับ ก็พบกัน โอกาสหน้านะครับวันนี้กราบลาไปก่อนครับกราบสวัสดีครับแฟนคลับทุกท่านครับมีความสุขทุกคนนะครับรอดพ้นจากโควิดนะครับเย้
แฟนคลับบอกว่าคล้ายๆแดงใบเล่
พบประสบเจอแล้ว มาร่วม ก็
แล้วก็คือรถไม่ได้ล้างอะรู้ยัง
อืม